บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาต้องมีการอพยพหลังเกิดการยิงปะทะกันนะคะระหว่างทหารไทยแล้วก็กัมพูชาที่บริเวณภูมะเขือด้านทิศตะวันตกของเขาพระวิหารค่ะโดยมีรายงานนะคะว่ามีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายก็คือคุณเจริญผาหอมอายุห้าสิบเก้าปี เป็นชาวหมู่บ้านภูมิสรอนที่ตำบลเสาธงชัยอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ นอกจากนี้นะคะกระสุนปืนใหญ่ที่ตกลงมาในหมู่บ้านก็สร้างความเสียหายให้โดยเฉพาะหมู่ที่สิบสามบ้านภูมิสรอนเสียหายสี่หลังคาเรือนทางผู้ใหญ่บ้านก็ได้ให้เด็กและก็สตรีออกจากหมู่บ้านไปอยู่ในเมืองแล้วขณะที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะก็ตระเวน
ตอนนี้โดนโดนไปกี่หลังครับพี่ไฟไหม้แบบนี้
ตรวจตรานะคะแล้วก็เข้าไปเสริมกำลังในพื้นที่ค่ะ
ทั้งหมดห้าหลังพังเสียหายไหม้หมดเลยใช่ป่ะพี่
ส่วนคนนี้นะคะก็คือคุณบุญรวนพงษาปานผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านภูมิสรอนค่ะก็พูดถึงความเสียหายที่เกิดจากการยิงปะทะกันระหว่างทหารไทยแล้วก็กัมพูชาบอกว่ามีกระสุนปืนมาตกที่บริเวณรั้วด้านหน้าของโรงเรียนจนพังทั้งแถบแล้วก็เกิดหลุมระเบิดขนาดใหญ่อีกประมาณสองหลุม
มันเป็นยังไงบ้างพี่ แล้วแล้วเป็นยังไงบ้างพี่ ชุดละสิบลูกกี่ชุดทั้งหมดพี่ สองชุดทั้งหมดใช่ไหมครับพี่
จากการปะทะกันนะคะระหว่างทหารไทยแล้วก็กัมพูชาครั้งนี้ค่ะส่งผลให้เบื้องต้นนะคะมีทหารไทยได้รับบาดเจ็บแปดนาย
แล้วทีมผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิตเท่าไหร่ต้นต้นพี่ ที่ที่เบื้องเบื้องต้น
แปดนายนะคะทราบชื่อก็คือจ่าสิบตรีมงคลพลเอี่ยมอายุสี่สิบเก้าปี
เท่าที่ทราบตอนนี้กี่กี่รายพี่ ยังมีรายเดียวอยู่ใช่ไหมพี่เพราะถ้า
มีเลือดออกที่ใต้ตาจากแรงสะเก็ดระเบิดทหารพรานดำรงพรหมโอดอายุห้าสิบเอ็ดปีหูอื้อจากแรงระเบิดแล้วก็มีแผลถลอกจากมือขวา จ่าสิบตรีนิรัตน์งามสูงเนินอายุสี่สิบเก้าปีปวดศีรษะจากแรงระเบิดทหารพรานสุวรรณก่อแก้วอายุสี่สิบปีศีรษะแตกพลทหารวิทยาศรีมันตาอายุยี่สิบสองปีโดนสะเก็ดระเบิดที่ขาซ้ายจ่าสิบเอกสุมนจำประโคตอายุห้าสิบปีโดนสะเก็ดระเบิดที่แขนและอาสาสมัครทหารพรานเสถียรศรีมุกดาอายุสี่สิบหกปีโดนสะเก็ดระเบิดค่ะ แล้วก็รายงานในเบื้องต้นนะคะจากเหตุการณ์การปะทะกันที่เกิดขึ้นตั้งแต่เวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาเสียงปืนเนี่ยก็เริ่มที่จะสงบลงนะคะในช่วงเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะแล้วก็ยังมีเสียงปืนเล็กนะคะยิงประปรายรอบเขาพระวิหารประมาณสิบกิโลเมตรแล้วก็มีการยิงเป็นจุดๆจากทางฝั่งของกัมพูชาด้วยค่ะ แต่จากกระแสข่าวที่ทางการกัมพูชาเนี่ยแล้วก็สื่อภายในของกัมพูชาเขาระบุว่าทหารไทยเป็นผู้ก่อเหตุยิงก่อนนั้นจากการตรวจสอบทางด้านการข่าวนะคะพบว่าทหารไทยไม่เคยกระทำการดังกล่าวมาก่อนแต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอาจจะมาจากความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนแล้วก็เรื่องของแหล่งข่าวที่มีข้อมูลที่ไม่ตรงกันนะคะก็เลยนำมาซึ่งการปะทะกัน